นาคตมีเพียงหนึ่งเดียว
สิบสามสุวรรณตรีศูนย์กระบวนที่สาม มีไปไร้กลับ
ปีปีตงยังอยู่ในการควบคุมแปดวินาทีคาดว่าการโจมตีที่สามนี้จะทำให้นาง ร่างสลายเหรอ
ถังซาน ข้าบุกฝ่าโลกพรหมยุทธ์ใต้น้ำหลายพันปีสุดท้ายจึงได้ครองบัลลังก์เทพสมุทรสิบสามสุวรรณตรีศูนย์ที่ข้าคิดค้นขึ้นไร้พ่ายทั่วแดนสมุทรจะถ่ายทอดสามตรีศูนย์แรกให้เจ้ากระบวนที่หนึ่ง คลื่นลมไร้สิ้นสุด
กระบวนท่าแปลกประหลาดมาก วงแหวนทั้งหมดดูมันจะยุ่งเหยิงและระเบียบแต่ราวกับว่าวงแหวนพวกนั้นมีดวงตาพร้อมใจกันมุ่งตรงไปปกคลุมเป้าหมาย
คิดว่าข้าจะไม่มีทางเอาตัวรอดเหรอทักษะที่หกบาดแผลนิรันดร์
บาดแผลนิรันดร์คือหนึ่งในทักษะโจมตีที่รุนแรงที่สุดของฝ่าบาทหากโดนเข้าแล้วก็บาดแผลจะลุกลามไม่มีสิ้นสุดต้องใช้พลังวิญญาณมาต้านเท่านั้นงั้นมาลงมือพร้อมกันช่วยฝ่าบาทโจมตีมัน
ต้านการโจมตีจากบาดแผลนิรันดร์ของข้าได้ง่ายๆ
ข้าไม่เคยเห็นพลังที่ทรงอานุภาพนี้มาก่อนเหมือนใช้น้ำทะเลชำระล้างสิ่งสกปรกไม่คิดว่าจะต้านการโจมตีของเราได้ง่ายถึงเพียงนี้
นี่ก็คือทักษะเทพไม่จะเป็นกระบวนท่าง่ายๆแต่เต็มไปด้วยพลังคลื่นมหาศาล
ยังมีอีกคลื่นลมไร้สิ้นสุดโจมตีเป็นหนึ่งทักษะควบคุมหนึ่งเดียวในสิบสามสุวรรณตรีศูนย์เป็นทักษะควบคุมที่แข็งแกร่งที่สุดหากถูกตรึงแล้วไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งเพียงใดจะหยุดนิ่งภายในแปด
ฝ่าบาทระวัง
ต้องระวังไว้ก่อน
วินาที
ปีปีตกสลับกายแท้ของวิญญาณยุทธคู่ได้ทันทีเลยเหรอเนี่ย ถ้างั้นข้าก็น่าจะทำได้เหมือนกัน
ทักษะที่เก้า
ทักษะควบคุมแข็งแกร่งมากผนึกพรหมยุทธ์ระดับสูงกับราชธินานามพรหมยุทธ์ได้ในคราวเดียวแปดวินาทีทำอะไรได้ไม่น้อยเลย
ดูอีก สิบสามสุวรรณตรีศูนย์กระบวนที่สอง ลอยชายพันปี
เป็นทักษะที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆทั้งอดีตและอนาคตมีเพียงหนึ่งเดียว
สิบสามสุวรรณตรีศูนย์กระบวนที่สาม มีไปไร้กลับ
ปีปีตงยังอยู่ในการควบคุมแปดวินาทีคาดว่าการโจมตีที่สามนี้จะทำให้นาง ร่างสลายเหรอ
ฝ่าบาท
นี่คือทักษะเทพ
ตอนนี้เจ้ารีบหนีไปเร็วเข้า
ปีปีตรงตายแล้วงั้นเหรอ ไม่น่าใช่
ใช้สามกระบวนท่าแรกให้ชำนาญจะปกป้องตัวได้หากเจอคู่ต่อสู้ระดับเทพเวลาในการจำกัดของคลื่นลมไร้สิ้นสุดก็จะลดลงแต่จะไม่น้อยกว่าสามวินาที จำเอาไว้
ขอบคุณท่านเทพสมุทรที่ช่วยเหลือข้า
ไม่เป็นไร รอเมื่อเจ้ากลายเป็นเทพสมุทร จะเป็นเวลาที่ต้องเรียนรู้ทั้งสิบสามกระบวนท่า
ถังซานจะไม่ทำให้ตาตีศูนย์สีทองเสื่อมเสียเกียรติ
ดีมากเสียดายที่พลังไม่พอ
ต้าหมิงเออหมิงจะต้องอดทนให้ได้
ถังซานถึงเจ้าจะหนีไปได้ก็ช่วยสัตว์วิญญาณแสนปีสองตัวนั้นไม่ได้